สวัสดีค่ะแม่น้องนะคะจากช่องครัวแม่น้องค่ะวันนี้แม่น้องมีตัวสมุนไพรตัวหนึ่งมาแนะนำนะคะชื่อว่าว่านกาบหอยค่ะมีชื่อเรียกหลายชื่อนะคะบ้างเรียกว่าว่านแสงอาทิตย์ว่านหอยแครงว่านหมื่นปีในส่วนของต้นเขานะคะใบด้านบนมีสีเขียวแก่ท้องใบสีม่วงอมแดงมีชื่อเรียกชื่อนี้เพราะว่าดอกออกเป็นช่อตามง่ามใบและมีใบประกบกันคล้ายกับเปลือกหอยสองกาบสมัยก่อนหมอยาจีนจะปลูกในสวนยาหรือปลูกใส่กระถางไว้เก็บทำยาใช้ได้ทั้งใบสดหรือตากใบให้แห้งเก็บไว้ใช้ได้หมอจีนเรียกว่าอ่างเต็ก ว่านกาบหอยยังเป็นส่วนประกอบในน้ำจับเลี้ยงที่มีส่วนผสมของสมุนไพรหลายชนิดซึ่งนิยมดื่มกันในย่านชุมชนชาวจีนเช่นเยาวราชสีลมสำเพ็งปัจจุบันมีการนำว่านกาบหอยมาปลูกไว้เป็นไม้ประดับตามบ้านเรือนเพราะมีสีม่วงสลับเขียวสวยงามปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีคนนำมาใช้เป็นยากันแล้วนะคะ ว่านกาบหอยมีสรรพคุณทางยาไม่น้อยทีเดียวใบและช่อดอกมีรสชุ่มเย็นหมอยาพื้นบ้านของไทยใช้รากหรือลำต้นแก้พิษไข้ใบใช้ทั้งต้มและกินแก้ร้อนในแก้ไอหลอดลมอักเสบแก้ฟกช้ำภายในเพราะตกจากที่สูงหรือหกล้มฟาดถูกของแข็ง อาการเจ็บคอแก้อาเจียนเป็นเลือดแก้บิดแก้ปวดและขับปัสสาวะค่ะดอกใช้ขับเสมหะแก้ไอแห้งเลือดกำเดาออกแก้อาเจียนเป็นเลือดปัสสาวะเป็นเลือดไอเป็นเลือดและบิดถ่ายเป็นเลือดเผ่าม้งใช้ทั้งต้นต้มน้ำดื่มช่วยให้คลอดง่ายชาวเขาเผ่าอีก้อและเผ่าเย้าใช้ใบตำเป็นยาพอกคนเขมรใช้สดๆแก้เลือดออกในกระเพาะแก้เลือดกำเดาค่ะ หลายประเทศทั่วโลกก็ยังใช้สมุนไพรตัวนี้ในสรรพคุณคล้ายๆบ้านเรานะคะไต้หวันใช้ใบและดอกเป็นยาห้ามเลือดแก้ช้ำจีนใช้ดอกต้มดื่มแก้ไอแก้บิดเลือดออกในลำไส้คิวบาใช้รักษาแผลสด
แถบเมดิเตอร์เรเนียน
ใช้ใบเป็นยาพอกแก้หอบหืดในประเทศเม็กซิโกใช้ต้านอาการอักเสบและรักษาโรคในระบบทางเดินอาหารที่มักเกิดจากเชื้อแบคทีเรียค่ะปัจจุบันมีการศึกษาฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาของว่านกาบหอยก็พบว่ามีฤทธิ์ต้านมะเร็งและต้านเชื้อแบคทีเรียสอดคล้องกับสรรพคุณแก้อาการร้อนในคือมีฤทธิ์ต้านการอักเสบแบบเฉียบพลันและเรื้อรังว่านกาบหอยในรูปแบบยาต้มและยาชงมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระเทียบเท่ากับชาจากสมุนไพรอีกหลายชนิดได้แก่ออริกาโนและมิ้นท์ค่ะนอกจากนี้ยังมีรายงานศึกษาการวิจัยในต่างประเทศยังระบุไว้ว่าสารสกัดจากว่านกาบหอยมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระต้านไวรัสต้านมะเร็งต้านการอักเสบและต้านเชื้อแบคทีเรียได้อีกด้วยว่านกาบหอยเป็นไม้ประดับใกล้มือที่นำมาทำเป็นเครื่องดื่มคลายร้อนเลี้ยงแขกได้ง่ายเป็นน้ำสมุนไพรที่ให้ทุกรสสัมผัสด้วยสีม่วงสวยรสหอมหวานเย็นชื่นใจกลิ่นหอมอ่อนๆและให้สรรพคุณดีๆในสภาพดินฟ้าอากาศปัจจุบันที่ดูเหมือนจะมีแต่อากาศร้อนทั้งปีจึงเป็นสมุนไพรอันดับแรกๆที่ควรนึกถึงนะคะ การศึกษาทางพิษวิทยาของว่านกาบหอย มีรายงานจากการเกิดพิษของว่านกาบหอยระบุว่าน้ำยางของว่านกาบหอยมีความเป็นพิษเล็กน้อยต่อทั้งมนุษย์และสัตว์ โดยหากโดนผิวหนังอาจจะทำให้เกิดอาการคันและแดง หากกลืนเข้าไปอาจทำให้เกิดอาการระคายเคืองในปากและทำให้ปวดท้องได้ค่ะ ข้อแนะนำและข้อควรระวังนะคะ ในตำรายาไทยและตำรายาจีนระบุไว้ว่าเด็กและสตรีมีครรภ์รวมทั้งผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอ ผอมแห้ง แรงน้อย ห้ามใช้ว่านกาบหอยเป็นสมุนไพรสำหรับรับประทาน ส่วนผู้ที่มีร่างกายแข็งแรง ก็ควรระมัดระวังในการใช้สมุนไพรชนิดนี้เช่นเดียวกับสมุนไพรชนิดอื่นๆ โดยใช้ในขนาดและปริมาณที่เหมาะสมที่ระบุในตำรับตำรายาต่างๆ และไม่ควรใช้ต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานานจนเกินไปเพราะอาจส่งผลกระทบต่อร่างกายในระยะยาวได้ค่ะ